ค่ะ
เออ
เย่เย่เย่
เออทักทายทักทายแฟนๆทักทาย
สวัสดีค่ะ Benzkhaokhwan นะคะ สวัสดีทุกคนค่ะ
เออ อ่ะวันนี้ยังไงมาแถลงข่าวตั้งโต๊ะขนาดนี้ <laughs> มันเป็นวันแถลงข่าวเนาะ
วันนี้มาพูด
อ่ะ
เรื่อง fake news ค่ะเอ้ย
เอ้ย เอ้ย
มาแถลงข่าวค่ะก็มีเรื่องมีราวเกิดขึ้น
เออ
เกิดจากเรื่อง
อุ้ย
fake news ใช่
โอ้
ค่ะไม่มีอะไรค่ะ
อืม
หนูออกเพลงใหม่ค่ะทุกคน <laughs> เพิ่งออกเพลงใหม่ค่ะ ชื่อเพลง
อ่ะ
Fake News ค่ะ ก็เลยเหมือนจัดบรรยากาศให้เหมือนตั้งโต๊ะแถลงข่าวอะเออ
อ่ะ เออเอออ่ะเพลงนี้เป็นซิงเกิลที่เท่าไหร่ละคะ
ใช่ ค่ะ ว้าว ถ้าในปีนี้จริงๆเป็นซิงเกิลที่สองค่ะ
ปี ที่สองอืม
แล้วก็เป็นเพลงหลักด้วย เพราะว่าเราปล่อยมาช่วงแบบท้ายปี แล้วก็เหมือนจริงๆมันจะเป็นครบรอบหนึ่งปีตอนคิดดีไม่ได้เลยพอดี ก็คือเมื่อปีที่แล้วเราออกเมื่อวันที่สิบใช่ไหมคะ ปีนี้ออกวันที่เก้า ก็จริงๆตั้งใจ
อืม
ออกให้มันเป็นไทม์ไลน์ใกล้ๆกัน เพราะว่าแค่รู้สึกว่าเออมันเป็นล็อตเพลงที่เรารู้สึกว่ามันทำงานได้ดีในช่วงท้ายปีค่ะ
อืมแสดงว่าท้ายปีปีใหม่อะไรเพลงนี้ Fake News ต้องแบบทั่วบ้านทั่วเมืองกระหึ่ม
ใช่ค่ะ จริงๆมันเป็นเพลงสนุกมากๆ
อืม
เรารู้สึกว่ามันเข้ากับช่วงที่เราจะไปออกงานในช่วงท้ายปีด้วยเออเพราะว่าเมื่อตอน
อ่า
Hot Deal อะค่ะ มันก็จะเป็นเพลงค่อนข้างแบบ seasonal นิดนึง มีความเป็นแบบ
อืม
summer แต่ว่าพอเพลงนี้เราก็เหมือนดูเป็นเพลงหลักขึ้นที่พูดถึงแบบแก่นของเพลงจริงๆ ที่ไม่ได้พูดถึงแบบเรื่อง seasonal ค่ะใช่ค่ะ
อ่า Fake News ที่มาที่ไปดีกว่าว่าทำไมต้อง Fake News คะ
เออมันเป็นคอนเซปต์ว่าเมื่อเราต้องตกอยู่ในสถานการณ์ที่ถูกเมาท์มอยเออ
อ่า เออ
คือมันเป็นกิมมิคที่แบบว่าใครๆก็ถูกเมาท์มอยกันในสมัยนี้เนาะ
อ่า
มันก็จะมีเรื่องซุบซิบซุบซิบแต่เราก็เลยรู้สึกว่าแบบ เออเรื่องที่เธอพูดอะมันไม่จริง เพราะว่าเรื่องจริงอะฉันทำมากกว่านี้อีกนะเออ
ว้าย
แบบว่าเหมือนเป็น feel ว่าไม่ยอมค่ะเรื่องนี้แบบไม่ยอม
อ่า
แล้วก็ด้วยความที่แบบว่าเรากำลังเริ่มกิ๊กกักกับหนุ่มคนหนึ่งด้วยแล้วมันเหมือนแบบว่าผู้ชายคนนั้นเขาได้ยินเรื่อง
อ่า
fake news เกี่ยวกับเรามา
อ่า
เออ เราก็เลยเหมือนเป็น feel แก้ตัวให้เขาฟังนิดนึงว่าเอ้ย
อืม
ฉันไม่ได้ทำเลยนะ หรือว่าฉันไม่ได้เป็นคนขี้อ่อยอย่างที่คนพูดนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ใช่ค่ะ
อื ม อันนี้เรื่องราวในเพลง
เรื่องราวในเพลงค่ะ
<laughs> เล่าเราเล่าเหมือนอินแบบว่า <laughs> เหมือนเพิ่งเจอ
อาจจะไม่ใช่เรื่องราวจริง <laughs> ใช่ค่ะ
เออ เอออันนี้คือเรื่องราวในเพลง
ใช่ค่ะ
มันมัน inspire มาจากอะไรอะนอกจากการที่เราอารู้แหละว่าทุกคนก็ต้องโดน fake news อยู่แล้วอะไรเงี้ยมัน
จริงมันเป็นกิมมิคเพลงที่เราไม่ได้เอาที่มาที่ไปอะไรเลย แต่รู้สึก
อ่า
รู้สึกว่า topic นี้มันเก๋ดี
เออ อ่า
แล้วเราก็รู้สึกว่ามันสนุกที่จะเล่าเรื่องดีค่ะ เหมือนว่าพอเราอยากได้เพลงที่มันสนุกมากๆในช่วงท้ายปี
อืม
เราก็รู้สึกว่าอยากทำอะไรใหม่ๆ
อ่า
ก็จะไม่ว่าจะเป็นเรื่องกลิ่นของเพลง
อืม
หรือว่ามีการแบบท่อน
อ่า
bridge เป็นแรปอะไรเงี้ยซึ่งปกติเราก็จะแบบร้องท่อน
อ่า
bridge แบบสวยๆ แต่ว่าพอเรามีกิมมิคอะไรที่มันทำให้ดูเท่ขึ้น เราก็รู้สึกว่าเราจะ พูดเรื่องอะไรที่มันยังรู้สึกแอะแอะได้แล้วก็รู้สึกสนุกไปกับมันด้วยค่ะใช่
<laughs> เออ ถ้าถ้านิยามเพลงนี้คือแนวอะไรอะสำหรับเบน
อืมจริงๆมันก็ยังคงเป็นป๊อปอยู่นะคะแต่ว่าเราจะได้กลิ่นดนตรีที่มันแบบไม่ได้ยินมานานมากๆแล้วคือมันไม่ได้เก่าแล้วก็ไม่ได้ใหม่ซะทีเดียวคือมันอยู่กลางๆแล้วการเป็นการ mix and match ที่แบบ
อ่า อ่า อืม อืม
มันเหมือน เขาเรียกอะไรหยอดความเป็นตัวหนูแล้วก็ตัวตนของพี่เอฟูกับพี่ก๊อฟลงไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนเราก็
อืม อ่า
work ร่วมกัน
อืม
เราแล้วมันเหมือนมีเส้นดนตรีบางอย่างที่เรารู้สึกว่ามันเป็นกลิ่นดนตรีที่เราอาจจะคิดถึงบ้างอะไรเงี้ยหรือว่าเมโลดี้ที่เราคุ้นๆหูกันอยู่แล้วเอามา
อ่า อืม
mix and match ให้มันดูแบบว่าเก๋ขึ้นหรือว่าเป็นเพลงใหม่ขึ้นค่ะ
อ่า อืมเนาะพอพูดถึงพี่กอฟพี่เอฟูแบบมันกลิ่นอายของเขาเองมันก็แบบว่าตีฟูขึ้นมาเหมือนกันในเพลง่เนาะ
ใช คือคือพี่เอปูอ่ะเขาเป็น เขาเรียกอะไรอ่ะคนที่ทำให้เพลงมันป๊อปได้มากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะด้วยความที่เขาอยู่กับกามิกาเซ่มาตลอดเนาะทั้งคู่เลยก็จะมีความป๊อปความทันสมัยบางอย่างของเขา
อืมอืม อ่าอ่า อ่า
แต่ว่าเราก็เหมือนเอามา
อืม
match กับความเป็น gen เราในสมัยนี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนเพลงเนี้ยมันผ่าน
อืมอืมอืม
process โดยการที่แบบมีการแก้กันเกิดขึ้นเพราะว่าเหมือนก็ยังไม่ลงตัวเรื่องเนื้อเพลงบ้างหรือเรื่องอะไรบางอย่างเราก็รู้สึกว่าแบบเออมันมันสามารถแบบสอดคล้องกันได้ดีในในช่วงที่แบบเราเอาเพลง
ค่ะ อ่า
gen ประมาณนั้นมาแล้วเอามา
อ่า
mix and match ให้อยู่ใน gen ประมาณนี้อะไรเงี้ยค่ะ
อืม อยากรู้ตอนให้โจทย์อะให้โจทย์เขาแบบว่ายังไง
จริงๆมันมันมาเริ่มจากคำว่าเมาส์มอยก่อน
อ่า
เหมือนพี่ก๊อฟนั่นแหละเป็นคนคิด topic นี้ว่าแบบ เราจะพูดเรื่องอะไรเกี่ยวกับเมาส์มอยดีอะไรอย่างเงี้ยเออแต่แบบเหมือนอยากชี้ชัดให้ตอกย้ำความว่าน้อง
อ่า อ่าอ่า
เค เค บี เขาจะมีวิธีการพูดแบบไหนถ้าสมมติว่าแบบสุดท้ายแล้วโดนเรื่องเมาส์มอยหรือเรื่อง
อ่าอ่า
fake news เนี่ย
อ่า
ฉันจะพูดประมาณไหนอะไรเงี้ยเหมือนอยากถ่ายทอดอีกมุมมองนึงปกติหนูก็จะถ่ายทอดในมุมมองว่าแบบ
อ่า อ่า
หุยฉันแบบฉันชอบเธอนะฉันเขินนะหรือว่ารู้สึกว่าเป็นการแบบเล่าเรื่องถึงการเดินเกมของการจะจีบคนคนหนึ่งอยู่แต่ว่าพอพอมาถึงเพลงนี้เนี่ยเราก็ยังมีแบบกิมมิคของการที่เราจะเหมือนจีบใครสักคนอยู่แต่พูดเล่าให้ฟังในอีกทัศนคติหนึ่งของน้อง
อืม เออ
เค เค บี แล้วกันค่ะใช่
ก็แสดงว่าถ้าเราเองโดน fake news เราจะตอบกลับแบบนี้แหละประมาณนี้เออ
อยู่แล้วเออ <laughs> คือจริงๆต้องบอกว่า
เออ
character น้อง เค เค บี เขาไม่ได้เป็นคนที่จะแบบเข้าไปพุ่งชนสักทีเดียวแบบไม่ได้มีวิธีการการการพูดโดยตรงสักเท่าไหร่อะไรเงี้ยก็จะมีวิธีการประนีประนอมในการพูดแต่ก็ยังเจ็บอยู่เอออะไรนิดนึงเลยค่ะเหมือนก็จะเป็นลักษณะการพูดของ
อ่า อืม เออ เออ อ๋อ
character ตัวหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะ
อ่าเราเรียกว่าน้อง เค เค บี มันไม่ใช่เราหรอแล้ว
ใช่ ไม่ใช่อันนั้นเป็นเป็นน้องอีกคนหนึ่ง
มันยังไง
เค เค บี คือจริงๆเขาเป็น character ที่หนูถูกที่สร้างขึ้นมา
สร้างมาอ่า
ใช่มันก็อาจจะเป็น อีกตัวตนหนึ่งของหนูแหละที่เป็นแบบคนละไซส์แต่ว่าแค่รู้สึกว่าเออน้องเขาอยู่บนเวที
อืม อื
ด้วยด้วยลักภาพลักษณ์และลักษณะแบบนั้นอะไรเงี้ยแล้วก็จริงๆแล้วถ้าเป็น
ม อืม
Benzkhaokhwan กับน้อง เคเค
อ่ะ
บี อ่ะคงพูดไม่เหมือนกัน
หรอ
ใช่แบบลักษณะการพูดคงไม่เหมือนกันอะไรเงี้ยเหมือนน้อง
อืม
เค เค บี ก็จะเป็นร่างอีกร่างหนึ่งที่ถูกออกมาใช้ในบางในบางสถานการณ์ละกันใช่ค่ะแต่ว่าเหมือนเรายึดน้องเขาไปเป็นแบบ
อืมอืม
stage name ไว้อะไรอย่างงี้ใช่ค่ะ
อ่าซึ่งถ้าขึ้นเวทีปุ๊บน้อง เค เค บี มาปั๊บ
ใช่ค่ะใช่เลย
องค์เขามาทันทีเลย
ถูกต้องค่ะถูกต้อง
อ๋อตอนนี้เป็น
หนูเป็นข้าวขวัญอยู่ค่ะ <laughs> หนูเป็นน้องข้าวขวัญอยู่ค่ะตอนนี้ใช่
อ๋อ เออเฮ้ยพี่ไปดูอ่า เอ็ม วี มา top comment บอกว่าเหมาะกับการเปิดให้ป้าข้างบ้านฟังมากเลยค่ะ
ค่ะ <laughs> ก็จริงแบบมันจะมีท่อนที่เมาจังรู้จริงอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเป็น
เออ
topic ที่ที่เราแบบเจอกันบ่อยๆแหละแบบการที่ถูกเมาแล้วเหมือนแบบถูกเมาเกินเรื่องเกินราวจากที่มันเป็นอะไรอย่างเงี้ยจริงๆแล้วอ่ะไอ้คำที่พูดว่าแบบที่ฉันทำอ่ะมันมากกว่านี้อีกนะมันจริงๆมันคือกิมมิคว่าแบบอย่ามายุ่งเรื่องของฉันเออมันมันเป็นเหมือนการแบบพูดทางอ้อมว่าแบบอย่ามายุ่งเรื่องของฉันอะไรอย่างเงี้ยแบบเหมือนเก่งอ่ะเออ
เออ เออเออ อืมอืม เออ อืม เออ เออเออ
feel นี้ค่ะใช
เออ อืมเออแล้วเรามีไปอ่านบ้างไหมแบบ
่
feedback ในคอมเมนต์อะไรเขาว่าไงเออเออ
อ่านค่ะอ่านเยอะมากๆเลยแบบมีมีคนชอบ เอ็ม วี นี้เยอะมากๆแล้วก็เหมือนเหมือนมันเป็นน่าจะเป็นกลิ่นอายที่คนรู้สึกคิดถึงแหละมันก็เลยเหมือนแบบทำให้แบบรู้สึกฟังแล้วแบบเอ้ยเอ้ยฉันเคยเหมือนได้เคยได้ยินแบบเพลงประมาณนี้มานี่นา
เออใช่ อ่า
อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เรื่องแบบ
เออ
เอ็ม วี แบบ production ต่างๆท่าเต้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มี
อืมอืม
feedback ที่ดีมากๆเลยค่ะแล้วก็แบบเขาก็บอกว่าแบบเปลี่ยนชุดเยอะมากเหมือน่เปลี่ยนชุดเผื่อทุกคนบนวงการไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยเออเราเราก็
ใช เออ เออ
happy ค่ะที่แบบคนเห็นเรื่องแฟชั่นของเราด้วยเพราะจริงๆเราก็ตั้งใจมากๆว่าแบบคุยกับทีมสไตลิสต์ว่าแบบอยากจะเอาแบบแบรนด์หลายๆแบรนด์อะมารวมกันอะไรเงี้ยเพราะมันต้องมีทั้งแบรนด์ไทยแบรนด์เวียดนามที่แบบทีมบินไปดูกันแล้วก็แบบพวกแบรนด์ต่างชาติที่แบบเราดิวกันมาด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
อืม อ่า อ่า เออ อืม ถามว่าสิบสามชุดเนี่ยมากไปหรือว่ายังรู้สึกว่าน้อยไปอยู่
จริงๆหนูว่ามันพอแล้วค่ะ
นึกว่าได้อีกนึกว่าเติมได้อีก
แต่จริงๆแต่จริงๆอาจจะได้อีกเออมันมันก็อาจจะมีอนาคตอะไรอย่างเงี้ยแบบในเรื่องแต่ว่าจริงๆเราแค่เหมือนเปิดมาเพื่อให้รู้ว่าแบบโอเคเราเราอยากจะเออเป็น
เออ เออ
iconic เรื่องแฟชั่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยแบบหมายถึงว่าจริงๆหนูชอบแต่งตัวแหละแล้วก็ทีมทุกคนก็รู้สึกว่าแบบโอเคเรามันมีเสื้อผ้าบางชิ้นที่เราเอามา
เออเออเออ อืม
mix and match แล้วเราสามารถใส่สวยได้อะไรเงี้ยบางทีเราเจอในหุ่นแล้วเรารู้สึกว่าแบบเราจะใส่ชุดนี้มันยังไงดีนะอะไรอย่างเงี้ยเหมือน
อืมอืม
เอ็ม วี นี้ก็มีการ mix and match กับตัวนั้นตัวนี้ให้ให้เห็นภาพมากขึ้นว่าแบบจริงๆแล้วเสื้อผ้ามันสามารถไม่ต้องใส่แค่หนึ่งตัวก็ได้มันสามารถแบบใส่รวมกันได้แล้วมันก็ยังเป็นแบบศิลปะอย่างหนึ่งแฟชั่นอย่างหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อ่า อืมอืม ไอ้ตรงแฟนแฟชั่นนี่คือดูเองทุกขั้นตอนเลยไหม
เออจริงๆแล้วทีม director พี่วีกับพี่แฟรงค์ที่เป็นครีเอทีฟอ่ะก็จะประชุมกันตลอดค่ะเหมือนเหมือนบ้านเราเวลาทำงานเราจะไม่ได้ทำงานกัน part ว่าแบบเธอเป็นผู้กำกับฉันเป็นผู้ฉันแค่สอนเต้นคนนี้หาแค่เสื้อผ้าเหมือนเวลาเราคุยกันเราจะคุย
อ่า อืม
direction ตรงกันว่าภาพที่เราคิดมันเป็นแบบนี้
อืม
เมื่อเมื่อเมื่อพอเรามีภาพแล้วอะค่ะเราก็อยากจะให้ทุกอย่างมันถูกรวมกันแล้วมันเป็นก้อนเดียวกันเรื่องเสื้อผ้าจริงๆหนูว่ามันสำคัญมากๆแบบ mood ทุกอย่างมันจะมันจะลงตัวเมื่อเราเห็นเสื้อผ้าจริงๆอะไรอย่างเงี้ยอย่างเช่นตอนคิดดีไม่ได้เลยที่ที่หนูใส่ชุดสีเหลืองเนาะเออมันก็รู้สึกว่ามันก็เป็นกิมมิคอะไรบางอย่างที่ทำให้คนจำได้อะไรเงี้ยค่ะก็ก็แค่รู้สึกว่ามันมันทำให้ภาพเรากลมขึ้นมากๆเรื่องท่าเต้นด้วยท่าเต้นก็สำคัญมากๆเลยอะไรเงี้ยค่ะใช่
ใช่ อ่าอ่าอ่า อืมอืมอืม อืมมีชุดไหนที่ชอบเป็นพิเศษไหมคะ
ชุดไหนที่ชอบเป็นพิเศษเหรอหนูชอบชุดแฟนซีคือเสื้อสีชมพู
เออ อ่า
กางเกงเขียวมิ้นท์สั้นๆใช่ค่ะคือชอบมากๆเลยแต่ว่าโดนบ่นเยอะมากว่ามันโป๊อะไรอย่างเงี้ย
แน่นอนอยู่แล้วแน่นอนอยู่แล้วต้องโดนอยู่แล้วเออ
ใช่แน่นอนอยู่แล้วจริงๆแบบก็ก็มี feedback ด้วยเรื่องเรื่องว่าเรื่องเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยจริงๆก็ก็พูดเสมอว่าเราอะ
อ่า อืม
save ตัวเองมากๆแบบสุดท้ายแล้วไม่ว่าเราจะใส่แบบ
อืมอืม
เอ่อเสื้อผ้าสั้นแค่ไหนหรือว่าบางทีมีการโชว์หรืออะไรเงี้ยเราเรา save ตัวเองในทุกเอ่อขั้นตอนละกันอะไรเงี้ยแบบระวังตัวเองมากๆแบบก็จะมีคนที่แบบรู้สึกเอ่อไม่เห็นด้วยเพราะว่าแบบ
อืม โหไปไหมอะไรอย่างเงี้ยเออ
มันมากไปไหมหรืออะไรเงี้ยคือจริงๆอ่ะหนูแค่รู้สึกว่าแบบเหมือนเหมือนเสื้อผ้าหนึ่งตัวสรีระต่างกันอ่ะก็ใส่แล้ว mood มันก็ไม่เหมือนกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยเออคือหนูก็แค่รู้สึกว่าหนูก็อยากใส่เสื้อผ้าที่หนูชอบหรือว่าเสื้อผ้าที่เราเห็นว่ามันสวยมากๆอะไรอย่างเงี้ยก็อยากจะเอามาอยู่บนตัวเราอะไรอย่างเงี้ยแบบบางทีคือเข้าใจแหละพอเรามีหน้าอกมีแบบสัดส่วนที่มันชัดมากๆเวลาใส่เสื้อผ้าพวกนี้มันก็จะแบบนิดนึงแหละเออแต่ว่าจริงๆอยากให้มองว่ามันเป็นแฟชั่นจริงๆมันเป็นอะไรที่แบบมันคือแค่เสื้อผ้าหนึ่งชิ้นที่อยู่บนตัวคนอะไรอย่างเงี้ยอืมใช่ค่ะ
ต้อง อ่า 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 อืม อ่า ก็จะเห็นเท่าที่เราให้เห็นนั่นแหละ
ถูกค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ
<laughs> ใช่ไหมเออ
ถูกค่ะใช่
เออเมื่อกี้พูดถึงท่าเต้นแล้วเจาะไปเลยเป็นไงกับท่าเต้นเพลงนี้
ค่ะ ถ้าเต้นเพลงนี้จริงๆมันมีความเปลี่ยน
อืม
คือมีคนเคยพูดว่าอยากเห็นเป็นเต้นสไตล์อื่นๆบ้าง
อ่า
เอ อ จริงๆรอบนี้เราก็มาสไตล์ที่ดูติดเฮมากขึ้นพี่ก็ก็นอกเหนือจากการที่จะแบบว่าเป็นสาว cutie เซ็กซี่แล้วรอบนี้เรามีความติดเฮขึ้นมา แต่ก็ยังมีกลิ่นอายความแบบน่ารักอยู่ใช่ค่ะ
อ่า
ก็มีกิมมิคเหมือนเดิมจริงๆแล้วเรามีตัว F เป็นท่าที่แบบเห็นชัดๆมากๆในเพลงนี้อะไรเงี้ยว่า
อ่า
Fake News ก็จะมีตัว F เป็นตัวนี้ที่แบบชัดมากๆเลยค่ะในท่า
อืมเต้นยากไหมพอมาเวนี้
ยากมากยากสุดๆคือแบบเอางี้ตอนที่หนูเห็นครั้งแรกหนูรู้สึกว่าแบบไม่อยากเต้นเลยแบบไม่ไม่โอเคมากๆแบบ ไม่อยากเต้นอ่ะเพราะรู้สึกว่ากลัวตัวเองจะเต้นไม่ได้แบบขยับตัวในสัดส่วนนี้แล้วแบบจะไม่สวยอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ว่าแบบพอเราเต้นไปเรื่อยๆมันก็มันก็พอได้อยู่อะไรเงี้ยแรกๆตอนที่ก่อนที่จะถ่าย
อ่า เออ
เอ็ม วี อะคือซ้อมน้อยมากแบบน่าจะแบบวันสองวันแล้วก็ไปถ่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็ยังมีความแบบเก้ๆกังๆบ้างอยู่ใน เอ็ม วี อะไรเงี้ยแต่ว่าเออปัจจุบันเนี้ยพอเราได้เต้นเยอะๆแล้วอ่ะมันก็เริ่มชินแล้ว
อืม อืม
ใช่ค่ะ
มันมีท่าเต้นมันเป็นยังไงนะคะมันมี iconic ที่แบบเอ้ยมี
นี่ไงเรามีท่านี้
กิมมิค อ่า
Fake News ใช่ค่ะท่านี้
เออ <laughs> ท่านี้ขึ้นมาก็คือแบบรู้เลยว่าเออนี่นะเพลงนี้นะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
เออ สนุกไหมกับการทำเพลงตอนนี้แบบรู้สึกว่าแบบ เหมือนเบนสามารถเล่าได้ทุก detail เพราะว่าเหมือนเอาตัวเองไปทำงานแบบ
สนุกอยู่พี่ยังสนุกอยู่ยังแบบยัง
เออ
happy กับการทำแบบนี้อยู่แต่ถามว่ากดดันไหมว่ากดดัน
อืม เออเออ
เครียดอยู่เหมือนกันค่ะเหมือนพอเราเราเราอยู่ในจุดหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเรากำลังจะก้าวเข้าสู่เส้นทางที่มันเต็มตัวแล้วก็เริ่มมีคนรู้จักมากขึ้นมันก็เป็นเรื่องธรรมดาที่คนจะแบบคาดหวังกับผลงานเราอะไรเงี้ยแล้วเราก็ดันคาดหวังกับตัวเองมากขึ้นด้วยว่าแบบอยากทำให้มันดีขึ้นในทุกๆครั้งที่เราจะออกเพลงหรือว่าทุกๆครั้งที่เราจะปล่อยผลงานเราไม่อยากมี
อ่า อืม
เอ่อ ความผิดพลาดใดๆหรือว่าแบบข้อเสียใดๆที่ที่ทำให้ให้ออกไปแล้วมันจะเป็นแบบติดภาพแบบนี้ของเราไปตลอดอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบทำให้เราแบบพิถีพิถันมากๆอะไรเงี้ยกับกับทุกๆขั้นตอนเลยค่ะแล้วก็ยังสนุกที่ได้ร้องเพลงอยู่เอาจริงๆหนูยังงานร้องเพลงน้อยอยู่เลยพี่แบบว่าถ้าพูดตรงๆอ่ะหนูยังร้องได้มากกว่านี้อีกคือแบบว่าโชว์หนูอ่ะยังแบบไม่ได้เห็นกันแบบเยอะเลยอ่ะคือหนูเหมือนแบบเพิ่งทัวร์มาหนึ่งปีอะไรเงี้ยก็เอาจริงๆถ้านับจากคิดดีไม่ได้เลยมันคือหนึ่งปีพอดีเนาะหนูยังร้องได้อีกอ่ะคือหนูยังสามารถเอาโชว์ตัวเองไปให้ทุกคนเห็นได้อีกอะไรเงี้ยมันยังอีกเยอะมากๆเลยจริงๆหนูเหมือนเพิ่งแบบก้าวเข้ามาร้องเพลงให้คนเห็นจริงๆจังๆก็แบบหนึ่งปีเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้านับใช่
อืม อืมอืม อืม เออเออ เออ อ่า อืม เออ หนึ่งปี อืม ยังมีอีกตั้งเขาเรียกเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ในของเบนที่ยังต้องการที่จะโชว์ออกไป
ใช่ค่ะเหมือนเหมือนมันเริ่มต้นเลยอะคิดดีไม่ได้เลยคือหนูจริงๆมันเหมือนนับหนึ่งมากๆเลยอะแล้วแล้วมันก็ทำให้หนูแบบเหมือนค่อยๆเดินไปกับมันเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนตอนนี้เราก็มี
อ่า อืม
plan เยอะไปหมดว่าแบบ
อืม
โอเคถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องแบบทำเพลงให้มันเยอะขึ้นให้คนรู้จักมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมแต่พูดถึงว่าเวลาออกทุกครั้งที่เบนออกเพลงอ่ะคนก็ต้องว้าวทุกครั้งเลยนะ
โอ้
อืม
จริงก็ไม่ขนาดนั้นแต่ก็แต่ก็แต่ก็ดีใจค่ะที่ที่เหมือนมีคนแบบตั้งใจจะจะดูเพลงเราหรือว่าแบบเขาดูโฟกัสกับเราในช่วงที่เราออกเพลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็พูดไม่ได้เต็มปากว่าแบบ
เออเออ อืม อืม
คนคงรอแต่ว่าเราเราคงพูดว่าเราตั้งใจ
อ่า
เออเสิร์ฟให้ทุกคนที่อยู่ในวงการละกันเออใช่ค่ะแบบช่วงช่วงก่อนอันเนี้ยจริงๆเป็นช่วงที่ทุกคนออกเพลงกันเยอะมากๆเลยแล้วเราก็รู้สึกว่ามันมีหลายๆเพลงในใน
อ่า อืมอืม
T-pop หรือในวงการที่มันแบบ เจริญเติบโตเนาะแล้วมันก็ดีขึ้นเรื่อยๆในในทุกๆวงทุกๆคนทุกๆเลเวลของคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็เป็นหนึ่งในนั้นที่แบบพยายามแบบพัฒนาตัวเองแหละพี่แล้วก็แบบ
อืม อ่า อืมอืม
up level ตัวเองมาในทุกๆ
อืม
comeback อะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
อืม เราต้องตามไหมหรือเราคือผู้นำหนึ่งเก้า
เราเราไม่นำแล้วเราไม่ตามเราจะเดินไปด้วยกันอ่า
อ่า
เราจะเดินไปด้วยกันเพราะว่าจริงๆแล้วคือเหมือนแบบทุกวันนี้เราช่วยกันมากในวงการอะเราก็รู้สึกว่าแบบ
เออ เออ
มันดีมากๆที่หลังๆอะคนเปิดใจ T-pop เยอะขึ้นมากๆแล้วก็แบบเริ่มสนับสนุนในแบบ
อืมอืม
ทุกๆแบบ ทุกๆแบบเลยไม่ว่าจะเป็นเพลงแบบเร็วเพลงช้าเพลงสนุกเพลงที่มันแบบอินดี้ก็ตามหรืออะไรเงี้ยคือเหมือนคนแบบเปิดกว้างขึ้นเยอะๆหนูก็หนูก็รู้สึกแบบ safe ขึ้นนะเวลาเราจะออกเพลงเราเหมือนไม่ต้องคิดเยอะมากแล้วว่าคนจะฟังไหมวะแบบคนจะ
อ่า
get ไหมเนี่ยอะไรเงี้ยแต่ว่าแบบด้วยด้วยความเป็นหนูอะเนาะหนูก็จะย่อยเพลงตัวเองให้มันง่ายขึ้นอยู่แล้วแบบหมายถึงว่าทุกครั้งที่ออกเพลงหรือว่าเราทำเพลงมาหนูก็จะพยายามย่อยให้มันรู้สึกว่าฟังแล้วยัง
อ่าอ่า อืม
get อยู่อะไรเงี้ยเพราะก็ยังไม่ได้รู้สึกว่าแบบทะลึกมากแล้วจะกลัวตัวเองก็จะไม่ไหวเหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะก็จะทำใน
อืม อ่า
way ที่แบบคิดว่าตัวเองยังแบกไหวอยู่อะไรเงี้ยค่ะใช่
อืม เมื่อกี้ลืมถามอีกคนหนึ่งใน เอ็ม วี คุณมาเดี่ยวใช่ไหม
อ๋อพี่มาเดี่ยวย่า
เออ ยังไงยังไง
โหก็เลิศๆเลยค่ะวินาทีนี้ต้องพี่มาเดี่ยวเท่านั้นเออคือเขาเก่งนะเป็นคนเก่งคนนึงเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบเขาทำคอนเทนต์ของเขาด้วยตัวเองก็เก่งมากๆหนูชอบฟังเขาพูดมากเออแบบเวลาเขาไปออกรายการพูดอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าแบบน่าฟังแล้วก็คือพี่วอยเวียที่เป็น
เออ อืม อืม
director เขาแบบพูดมาเลยว่ายังไง เอ็ม วี นี้ก็ต้องมีพี่มาเดี่ยวเท่านั้นเออแบบวินาทีนี้มันต้องใช่อ่ะแล้วเราก็รู้สึกว่าเออมันถูกที่ถูกเวลามากที่แบบพี่เขาจะมาอยู่ในนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืมน่ารักมากค่ะแบบความเก๋ในตัวเขามีเยอะอะแบบเหมือนพอมาอยู่ใน
อืม อ่ะ อ๋อ
เอ็ม วี เราแล้วเรารู้สึกว่าเราอยากมีคนเก๋ๆอยู่ใน เอ็ม วี เยอะๆอะพอมีเขาเข้ามารู้สึกว่ามันทำให้
อืม
เอ็ม วี มันเก๋ขึ้นจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
อืมอืมเขาบอกแฟนๆเขาแบบอยากเห็นร้องเพลงด้วยกันเลยนะแบบเออต่อยอดต่อยอดอ่ะเออ
ได้ได้ได้ จริงต้องไปลองเพลงลูกทุ่งของพี่มาเดี่ยวป่ะเออ
ใช่เออ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
เออ เขาเขาเรียกว่าการทำเพลงทุกวันเนี่ย สำหรับเบนอะยากไหมที่บอกเมื่อกี้เราบอกว่าเออเราต้องเดินไปด้วยกันมันต้องแบบเออนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ย
ยากมากๆเหมือน
อืม
หนูว่าลู่ทางมันยากขึ้นอะเออเพราะว่าทุกวันนี้ศิลปินเยอะมากเหมือนเราต้อง
เออ อืม
ทำยังไงก็ได้ให้เรายังต้องอยู่และและก้าวต่อไปในวงการได้แบบพร้อมๆกันกับทุกคนอะไรเงี้ยเหมือนทุกวันนี้หนูแค่รู้สึกว่าเราช้าก้าวเดียวเราหายเลยอะ
ใช่
เออเราหายจริงๆแล้วก็
เออ
เราก็รู้สึกว่าแบบการ maintain ตัวเองการ manage ทุกอย่างให้มันอยู่ในภาพรวมที่เราแบบตั้งไว้มันก็ค่อนข้างยากอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนต้องดูแลตัวเองตลอดต้อง เอ่อดู feedback ตลอดภาพรวมตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็รู้สึกว่ามันยากขึ้นเพราะเหมือนการแข่งขันมันสูงแล้วกันถ้าพูดถ้าพูดตรงๆเลยอะไรเงี้ยแต่ว่าจริงๆว่าไม่ได้ท้อมากแบบรู้สึกว่าเราก็ไปของเราแบบคงที่อย่างนี้เรื่อยๆอะไรเงี้ยคืออย่างทุกครั้งที่ออกเพลงหนูไม่ได้คาดหวังเลยว่ามันจะแบบโหเพลงนี้มันต้องดังแน่ๆแบบไม่มีการพูดว่าแบบเพลงนี้ดังชัวร์เพลงนี้ mass แน่อะไรอย่างเงี้ยหนูว่าไม่ได้หวังหนูหวังแค่ว่า
อืม อืม อ่า อืมอืม เออ เออเออ
ทำให้มันดีมากๆก่อนอะไรเงี้ยแล้วก็ทำให้มันเป็นตัวตนเราที่สุดถ่ายทอดออกไปให้ได้มากที่สุดอะไรเงี้ยแล้วสุดท้ายคือถ้าคนเขาชอบตัวตนเราอะคือเขาจะมาเสพงานเราเองที่เออแบบมันไม่ได้คาดหวังหรอกหนูก็เขาเรียกอะไรอะทำและอาชีพกับมันเต็มที่ละกันเออเราเราเราเต็มที่กับมันก็อยู่ที่ว่าแบบทุกคนจะชอบหรือไม่ชอบจริงๆเราไม่สามารถแบบบังคับใครได้ใช่ค่ะพี่อืม
อืม อืม อ่า อืม ทุกวันนี้ถ้าพูดถึงแบบ Benzkhaokhwan น้อง เค เค บี ปุ๊บคิดว่าคนจะแบบว่าคิดถึงอะไร
คิดถึงความ cutie sexy แล้วกันค่ะเออก็จะมีความความเซ็กซี่ละกันเออแต่แต่หนูก็รู้สึกว่าคือก็จะมีคนชอบตั้งฉายาว่าหนูเป็นแบบ
อ่า เออ อืม
sexy queen ซึ่งจริงๆแล้วพี่หนูตัวแค่นี้เองคือแบบว่า
หนูหนูยังไม่อยากเป็นควีนเหรอเออ
หนูตัวแค่นี้ใช่แบบว่าเออจริงๆแล้วก็เราค่อยๆไปกันนะคะ
อ๋อ
<laughs> ใช่ค่ะแต่ก็ขอบคุณมากที่ทุกคนรู้สึกว่าหนูแบบเหมือนเป็นพี่สาวเพื่อนสาวที่แบบว่าทำแทนแต่งตัวแทนอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ว่าจริงๆแล้วเห็นคนเริ่มแต่งตัวแบบเซ็กซี่เยอะขึ้นเนาะเหมือนทุกคนดูมั่นใจขึ้นในในสังคมไทยเราประมาณนี้ซึ่งหนู
อ่า อ่า เออ อืม อืมอืมอืม
happy มากๆเลยเพราะแบบ
อืม
รู้สึกว่าแบบคนไม่ได้จัดกันกันขนาดนั้นแล้วมันอาจจะมีบ้างส่วนน้อยที่รู้สึกว่าแบบอุ้ยไม่ไม่ชอบเลยไม่ work เลยแต่ว่าจริงๆแล้วเราทุกครั้งที่เราแต่งตัวอะไรแบบนี้เราดูกาลเทศะแล้วกันเนาะแบบแบบเมื่ออยู่บน
อ่า
stage นั่นคือนั่นคือหนึ่งงานและหนึ่ง character ของเราที่เราวางไว้ซึ่งชีวิตประจำวันของหนูก็แต่งตัวปกติอะเออหนูก็ใช้ชีวิตปกติหรือหนูแบบไปวัดไปสถานที่ที่เป็นราชการหรืออะไรที่มันแบบเป็นที่ที่มันต้องเคารพสถานที่หนูก็ไม่เคยแต่งตัวที่แบบผิดกาลเทศะอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าหนูว่าทุกคนอะมันเป็นแบบนี้อยู่แล้วเออเราเราอย่าไปจัดว่าแบบคนนี้แต่งตัวโป๊เท่ากับยั่วยวนหรือว่าคนนี้แต่งตัวโป๊เท่ากับเป็นคนไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยเออหนูหนูแค่รู้สึกว่าแบบมันมันอาจจะไม่แฟร์ใช่ค่ะใช่
อืม อ่า อ่า อืม อ่า อืม อ่า นี่ไง fake news
fake news มากค่ะเรื่องเนี้ย
ถ้าคิดว่าเราโป๊แล้วเราสามารถ
โป๊ได้กว่านี้อีกเอาไม่ใช่หนูล้อเล่นค่ะหนูล้อเล่น <laughs> อันนี้ fake news นะคะไม่ใช่ real
อ๋ออันนี้ fake news อ๋อ
<laughs> ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เอออ่ะถ้าถ้าอยากฝากเพลงกับเพลงนี้ให้คนมาฟังเหมาะกับใครบ้างคะเพลงนี้
อุ้ยจริงๆบอกกันหมดเลยค่ะเปิดให้ป้าข้างบ้านฟังก็ได้
เออ เออ
เพลงนี้ค่ะ <laughs> แล้วก็เป็นเพลงสนุกสนานหนูอยากชวนทุกคนมาเต้นกันแล้วก็จริงๆมันเป็นเพลงเพลินๆอ่ะสามารถรับฟังในช่วงขับรถได้แบบ mood happy happy เนาะเออแล้วก็แบบว่า
เออ อืม นะ อ่า เราเราขับรถไปฟังไปเราแบบร้องไปเราจะอารมณ์ไม่อารมณ์ขึ้นใช่ไหม
ใช่เราจะ ไม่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 เพราะว่าเราล้อด้วยจริตที่ออแอะเออเราไม่ได้ล้อด้วยจริตที่โกรธเคืองใดๆเป็นการตั้งคำถามมากกว่าในเพลงนี้เออใช่ค่ะ
อ๋อไม่ อ๋อ อ่า อ่าอืม อืมอ่ะฟังได้ที่ไหนยังไงคะเพลงนี้
ค่ะก็อย่าลืมไปดู เอ็ม วี นะคะ เพลง Fake News นะคะ สามารถรับชม เอ็ม วี ที่ช่อง YouTube ของ QWINLABEL ค่ะ แล้วก็ฟังเพลงของหนูได้บนทุกแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งเลยนะคะ Search Benzkhaokhwan หรือว่า
อืม
Search เพลง Fake News ก็ได้หรือว่าถ้าอยากจะติดตามตารางงาน
อืม
หรือว่าข่าวสารต่างๆนะคะ ก็เป็น Account Official ของ QWINLABEL หรือว่าเป็น ไอ จี ของหนูก็ได้ค่ะ Benzkhaokhwan ก็จะเห็นทุกการเคลื่อนไหวของทั้งงาน แล้วก็เรื่องส่วนตัวของหนูด้วยค่ะใช่
เอออ่ะตอนนี้มันกำลังจะแบบเอ้ยเดินทางมาครึ่งล้านละ
ค่ะ
สมมติล้านปุ๊บ
วิสครึ่งล้านแล้วเหรอ
ใช่จะครึ่งล้านแล้ว
โอเคค่ะ
เฮ้ย โล่งอกโล่งใจดีใจเออสมมติถ้ามันล้านปุ๊บมันมีอะไรไหมจะมี
โอเคค่ะ ดีใจ
session อะไรออกมาไหม
เฮ้ยมันก็มีอยู่แล้วเออก็จริงๆเรามีเรามี
เออ
plan ของเพลงนี้อยู่แล้วมีแบบช่วงในการโปรโมทยังมีอีกเยอะค่ะบอกเลยว่าเรายังมุบมิบไว้ในในค่ายเราอีกเยอะมากแล้วก็ปีนี้เพลงนี้ไม่ใช่เพลงสุดท้ายของปีด้วย
อืม อ่า โอ้
ใช่หนูยังมีอีกในปีนี้ฝากทุกคนด้วยค่ะแต่ยังบอกไม่ได้ว่าช่วงไหนแต่ว่าก็ไม่ไกลไปจากนี้เราเพราะก็จะหมดปีแล้วค่ะใช่
อืม ใช่ เออเฮ้ยแต่ว่าอีกสองเดือนออกได้อีกหกสิบเพลง
ใช่อีกสองอีกเนี่ยหนูก็ออกได้อีกเนี่ยช่วงนี้เนี่ยเดือนนี้หนูอาจจะนั่งทำงานอยู่ก็ได้เออใช่ค่ะ
เออ เออเอาแล้วถ้าเขาอยากแบบดูโชว์จึ้งๆอย่างเงี้ยต้องติดต่อ
ค่ะ
เออ
ก็ตอนนี้ในเดือนนี้เรายังมีงานที่จะเจอกันได้คือวันที่
อืม
ยี่สิบหก
อืม
ตุลาคมนะคะ สยามฮาโลวีน
อ่า
ใช่ค่ะงานนั้นก็จะมีศิลปิน T-pop หรือว่าศิลปินเยอะมากๆ คือเขามีงานจัดสามวันเลยก็คือ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก แต่หนูอะไปขึ้นวันที่ ยี่สิบหก ใครอยากเห็น Fake News แบบ เต็ม perform แบบ full band อะคือต้องได้ดูวันนั้นเลย
อืม
ที่สำคัญคืองานอะเข้าฟรีด้วย คือสามารถเข้าไปดูได้แบบจึ้งๆเลยจะได้เห็นแบบว่าเพลง
เออ
Fake News แล้วก็ใครที่ยังไม่เคยได้ดูโชว์หนูสดๆ มาดูหนูได้ค่ะที่งานนี้นะคะ
เห็นไหมคะเนี่ยขายงานให้ลูกค้าแบบครบมากจ้างได้นะคะอยาก
ใช่ค่ะ คาดหวังมากอุ้ยต้องมาลุ้นกันด้วยค่ะว่าเป็นข้าวขวัญจะเป็นผีอะไร
เออ เออ
เออ
โอ้
แต่งผีด้วย ฉะนั้นคือหนึ่งปีมีแค่หนึ่งครั้งก็ดูหนูเยอะๆนะคะ
เออ
<laughs> ค่ะ
โอเคเรียบร้อยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
มีโชว์มีโชว์สักหน่อยไหมล่ะ
ได้ได้ได้เลย
เออโชว์ให้หน่อยสักหน่อย
เดี๋ยวลองให้ลองให้หนึ่งที
เออ
โอเคค่ะ